สวัสดีครับอยู่กับผมมิยากิคุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ทำไก่ตันที่ผมไปทดสอบมาแล้วเร็วมากๆเลยในโลกหนึ่งโลกสองโลกสาม โอเค ชื่อค่ายชื่อว่า ZEREX HUB เดี๋ยวผมจะทิ้ง Discord ไว้ข้างล่าง ด้วยนะครับ ในคำอธิบาย ผมจะทิ้ง Discord เขาไว้ด้วย แล้วก็ทิ้งสคริปต์ไว้ด้วย โอเค มา เรามา run สคริปต์กันดีกว่า ผมแนะนำโทรศัพท์ใครที่ ช้านะ แนะนำให้เปิดอ่ะ แนะนำให้เปิด เอ พี เอส Boost นะ เพราะว่ามันสุดยอดมากเลยสคริปต์นี้ผมเล่นสคริปต์มาไปมาปีจะสองปีแล้ว เพิ่งเห็น Fast Attack แบบสุดยอดแบบนี้เลย แล้วก็การ blink fruit นี่สุดยอดมากเลย สิ่งที่พี่ ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นของ เรื่องในการเดินบนน้ำนะ สคริปต์นี้เดินบนน้ำได้ ดีมาก ขอพูดตรงๆว่าดีมาก เดี๋ยวพี่จะเดินให้ให้ดู คือเวลาเราใช้ skill อะเวลาเราใช้ skill ให้มันจมอะ คือสคริปต์นี้มันจะพอมันจะจมใช่ไหม เราก็จะเด้งขึ้นมาบนน้ำเลย เป็นสคริปต์ที่ดีมาก เรื่องเรื่องจุดนี้ดีมากมากเลย ผมชอบผมชอบ มา เดี๋ยวผมขอ อ่า <coughs> ขั้นแรกขอรีวิวก่อน หน้าฟาร์มจะหน้ามิกจะมีฟาร์ม ฟาร์มเวล เปิด Fast X มี Fast Attack แล้วก็มีเอ่อ auto ฮาคิ มีใส่ของอัตโนมัตินะ ใส่ของแต่งอันนี้จะเป็นของแต่ง ของแต่งไม่ต้องไม่ต้องมาสนใจมาสนใจตรง Fast Attack ผมบอกเลย Fast Attack เนี่ยเร็วมากๆ เครื่องไหนที่แบบ ช้านี่แบบโอ้โห อาจจะรับไม่ไหวอะเครื่องผมยังแบบ ping ยังขึ้นเยอะเลย แล้วก็หน้าที่สองแถบที่หน้าที่สองจะหน้าแถบที่สองจะเป็นอ่า อัพอ่า up stat นะครับ เราก็จะเป็นเอามัด เพราะว่าเราจะมาเล่น อ่าทำไก่ตัน หน้าสามจะเป็นอ่าดู player อันนี้อันนี้เป็นการดูเฉยๆนะ ไม่ใช่เป็นการคิว เป็นการดู มันไม่ใช่เป็นการคิวเห็นไหม มันไม่ใช่คิวแต่เป็นเป็นการดู กระตุกนิดๆเพราะว่าใช้ผลฟินิก อ่าข้างล่างนี่ก็จะเป็นการเปิดมองต่างๆ มอง player มองกล่อง มองผล มองดอกไม้ มองอะไรต่างๆนะ อันนี้จะเป็นการ warp เนี่ย ไอไอตรงนี้ไอไอตรงลูกไอตรงเนี้ย ไอตรงนี้ให้เปิดเนี่ย มันดีมากๆเลยถ้าถ้าถ้าเป็นในคอม แท็บที่ห้าจะเป็นการซื้อ ของในเกมต่างๆนะ ซื้อหมัดซื้อของมีบอกราคาด้วย เห็นไหมมีโพวีสองด้วย โอเค อ๋อหน้าที่ที่สามจะเป็นการล็อกเลเวลในคอมจะสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะ แล้วก็เปิดล็อกได้ ในโทรศัพท์ก็เปิดล็อกได้ แต่ว่าไม่สามารถเลือกเลเวลได้ เปิดกล่องเปิดอะไรต่างๆ เปิดพวกกล่อง เปิดพวกฮาคิอะไรต่างๆ โอเคนะ แล้วทีนี้ก็มาหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายจะเป็นการซื้อผลมี Blox Fruits มี Blox Fruits เดี๋ยวจะใส่ซับขึ้นไว้ให้ด้วย Blox Fruits โอเค เรามาเริ่ม
ครับพี่
ฟาร์มเลเวลกันเถอะครับ ก็สคริปต์นี้เป็นสคริปต์ไก่ตันที่พี่ไปเปลี่ยนใหม่ แล้วก็รู้สึกว่า Fast Attack สุดยอดมากเลย ส่วนใครที่หาเอ่อ ออดีมโค้ดไม่เจอก็อยู่ข้างล่างสุดในหน้ามิกเลยนะ เนี่ยออดีมโค้ดอยู่ตรงนี้กดไป
พี่ผมมานี่พี่ชาย
จะได้กี่ชั่วโมงนะครับ
ผมอยากได้สคริปต์
จะได้กี่ชั่วโมงมาได้ประมาณสองชั่วโมงน่าจะไม่ได้อัพอันใหม่เข้ามานะ น่าจะไม่ได้อัพอันใหม่เข้ามา
พี่ชายได้ยินผมหรือเปล่า
มาเรามาลอง
กำลังครับมีกี่กำลังทำ ยูทูบ อยู่ครับ
เรา เรามาลองเปิดฟาร์มกันเถอะเดี๋ยวมันเปลียงเวลาอันนี้เขาน่าจะยังไม่ได้อัพตรงโค้ดอันใหม่
ครับพี่ชาย
ๆ เข้ามานะ เพราะว่าโค้ดที่มันโค้ดที่มันมาใหม่ พอเรา
ชายกำลังทำอะไร
สมัครรหัสมาใหม่มันจะได้ประมาณหนึ่ง
อ่ากำลังอัดคลิปอยู่ครับ
มันจะได้ประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะ ซึ่งตรงนี้มันมีแค่สองก็น่าจะ โอเค โอเค ได้ยินเสียงฟาร์มใช่ไหมโอเคนะ เป็นการ Blox Fruits ที่แบบสุดยอดมาก แล้วก็ Fast Attack เร็วมาก เครื่องใครเร็วๆนี่แบบเล่นได้ดีเลยแบบในคอมนี่ยิ่งทำไก่ตันแบบสุดยอดมากเลย ผมชอบค่ายนี้มากเลย Fast Attack เร็วมาก แล้วก็ Blox Fruits แบบสุดยอดมากเลย นี่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมยืนนิ่งนะ เครื่องผมมันช้าไง มันรับ Fast Attack ไม่ไหว เครื่องผมมันช้าจนแบบ Fast Attack มัน มัน Fast Attack มันเร็วมากกับ Blox Fruits มันมันดีมากอะจนเครื่องผมมันแทบจะรับไม่ไหวอะชอบตรงนี้มากๆเลย เครื่องใครไม่
ชายโหดจัง
เครื่องใครไม่เร็วพออะผมแนะนำให้เปิด เอ พี เอส Boost ในการทำไก่ตันนะ
เออ
สคริปต์นี้น่าจะเป็นเอาไว้ทำไก่ตันนะ
ไม่ทำ
ที่มันรับช้าไม่ใช่เพราะอะไร เพราะเครื่องผมมัน
พี่ชายมันโหดจังครับ
รับ Fast Attack ไม่ไหวจน ซี พี ยู ผมผมขึ้น เก้าสิบเก้า แล้ว
ไหนย้ายแล้วเหรอ
เราไปดู อัปเดต stack อัพ stack น่าจะเร็ว อัพ stack โอเค อัพแต่อัพ stack น่าจะช้าเพราะว่าเครื่องเครื่องเร็วไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวลดเสียงตีก่อน โอเค ประมาณนี้
แย่
ก็ คือขอพูดตรงๆนะสคริปต์นี้เร็วมากเลยนะแบบเร็วมากๆเลย Fast Attack กับ Blink Foot ใครที่เล่นในคอมมันน่าจะชอบสคริปต์นี้ <coughs> ใครที่เล่นในคอมน่าจะชอบนะสคริปต์นี้ Fast Attack เร็ว Blink Foot เร็ว รับเคสเร็ว ผมไปลองทุกโลกมาแล้วไปลองโลกหนึ่งโลกหนึ่งลองมาแล้วโลกสามโลกสองก็ลองมาแล้ว โลกสามโลกสามก็ไปลองมาแล้วโลกสามเนี่ยผม ผมไปลอง Fast Attack ในโลกสามแล้วเครื่องมันค้างไปเลยอะน่าจะเร็วมากเลยอะ
ตะกี้ไปอะไรเหรอฮะ
โอเค ดูจนเครื่องค้างเลย
ต่อไปพี่ไปอะไร เลย
เครื่องค้างไปแล้ว เร็วมากๆเลยอะ <coughs> ผมชอบผมชอบค่ายนี้นะผมบอกเลย ลองทำให้มันเยอะกว่านี้
อะไรเหรอครับ
หน้าอยู่หน้าแท็บมันอะ แท็บเรียกอะไรต่างๆ ลองทำให้มันเยอะกว่านี้ เฮ้ยแม้แต่รับเคสยังฟาร์มได้อะครับ คิดดู <laughs> นี่ก็หมดห่วงเนี่ย
เหรอครับ
คนที่แบบ ปัญหาลงกดแล้วก็นอน <laughs> กดรับเคสแล้วก็นอน
ครับพี่ชาย ครับ
อื้อหือ
ไม่ค่อยว่างที่จะตอบคำถามใครครับ หญิงชายก็มีนะ
โอ้โหเครื่องไม่ เครื่องไม่ทันเครื่องไม่เครื่องไม่ทันอะ
คนเดียว
ปรับภาพต่ำสุดแล้ว
มีหรือเปล่าครับ
ปรับภาพต่ำสุดได้แค่นี้ โอเค ผมก็ อยากไปพูดกับเขานะ คนสร้างอ่ะ เขาสุดยอดมากเลยอ่ะ
สาว ทำไม
ก็ ใครจะเอาไปเล่นไปฟาร์มแนะนำเลย ถ้าเป็นฟาร์มเวลนะ แนะนำเพราะว่ามันมีแค่หน้าฟาร์มเวล ส่วน พี วี พี ไม่มี น่าจะเป็นพวก น่าจะเป็นแนวสคริปต์ทำไก่ตันนะ เพราะว่า Fast Attack กับ Blink Foot มันเร็ว เครื่องใครที่แบบช้าๆเหมือนผมเนี่ย เนี่ย เอ พี เอ่อ ซี พี ยู ผมเด้งไป สามร้อยแล้ว เออร้อยกว่าแล้ว คือมันเร็วมากอะ เดี๋ยวเช็คเช็คอุณหภูมิเครื่องกัน โอ้โห อุณหภูมิเครื่องขึ้นอย่างเร็วเลย อืม ก็ เป็นสคริปต์ที่ สุดยอดนะ ไม่มี ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วอะสคริปต์สุดยอดเลย รหัสนี้เอาไว้ในนี้เลย รหัสนี้เดี๋ยวเอามาให้ท้ายคลิป โอ้โห เครื่องน่าจะค้างไปแล้วเพราะ ซี พี ยู เด้งสูงมาก เซิร์ฟ จาก จากเซิร์ฟ ping แค่หนึ่งร้อย ตอนนี้ ping สี่ร้อยแล้ว ยู ไอ สามารถพับแบบนี้ได้ ผมแนะนำให้เปิด เอฟ พี เอส Boost นะ เนี่ยถ้าไม่เปิดแบบผมก็จะเป็นแบบนี้แหละไม่ถ้าไม่เปิด ถ้าไม่เปิดก็น่าจะค้างไปยาวเลย โอเค เราเดินได้ยัง เราเดินยังไม่ได้ เพราะว่าเรายังค้างอยู่ โอ้โห ซี พี ยู เด้งไปหนึ่งร้อยหกสิบ Fast Attack จะเร็วเกินไปไหมเนี่ย โอ้โห ใครชอบ Fast Attack เร็วๆเนี่ยผมแนะนำเลยครับ มาทำรีวิวแล้วก็มาทำแจก แรงกับ Back Tap อีก ตอนที่ผมรีวิว Back Tap ผมไม่ค้างนะ ผมไม่กระตุกนะ โอ้โห แรงกับ Back Tap จริงจริงอ่ะ เพราะว่าตอนผม เพราะว่าตอนผมรีวิวอ่ะ ตอนผมถ่ายสคริปต์ Back Tap อ่ะ ผมไม่เป็นไรเลย แต่ว่าตอนตอนมาถ่ายสคริปต์นี้เป็นอ่ะ Back Tap คือสคริปต์ตอนนี้เป็นอ่า Fast Attack ที่เร็วที่สุดนะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นสคริปต์อ่าของอันนี้ค่ายนี้ละ แต่ตอนนี้ค้างอยู่ รอแป๊บนึง นี่ครับ ดูดูดู นี่คือน้องอ่ะ น้องช้างในใน Discord นะ โอ้โห ค้างยาวเลย อ๋อ ค้างยาวเลย สุดยอด Fast Attack ซี พี ยู เด้งไป <laughs> โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ พี่มาแล้ว โอ้ แค่เปิดหมัดก็ตีเองแล้ว เสียดายไม่มีอ่ะ ไม่มี auto superhuman นะ เสียดายอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มีแบบพวกแบบซื้อหมัดอัตโนมัติอะไรต่างๆอ่ะ มีแต่เราต้องไปกดซื้อเองอ่ะ น่าจะน่าน่าจะช้าเกินไปแล้วอันเนี้ย แล้วก็ Fast Attack แค่กดหมัดก็ตี โอเค Fast Attack แค่กดหมัดก็ตี ก็ <clears throat> มีมันมันมีแค่หน้าฟาร์มอย่างเดียวนะ แล้วก็อัพ stack อัตโนมัติ มีแค่นี้นะ น่าจะใช้เอาไว้พวกทำไก่ตันอะเพราะว่ามันตีเร็วแล้วก็บิงฟุตเร็ว เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปแจกรหัสเดี๋ยวผมจะมาแบบทำให้มันแรงกว่านี้ ลองดูก่อนว่า ซี พี ยู จะเด้งเท่าไหร่ ตอนนี้ ซี พี ยู กลับมาที่ เจ็ดสิบ สี่สิบ หกสิบ ประมาณนั้นแหละ ประมาณ สี่สิบ นั่นแหละ ไม่ไม่เขาเลิกกระตุกแล้ว น่าจะเป็นเพราะ Fast Attack Fast Attack มันเร็วเกินไป จริงด้วย เป็นเพราะ Fast Attack เนี่ยเห็นไหมไม่เปิด Fast Attack เราไม่เราไม่เป็นอะไรเลยนะ แต่ถ้าเราเปิดอะเป็นนะ แสดงว่าเป็นเพราะ Fast Attack Fast Attack เร็ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอพูดเรื่องสุดท้ายเรื่องแจกรหัส คลิปนี้ถ่ายเสร็จคืนนี้แจกรหัสกิจกรรมเหมือนเดิม กติกาเหมือนเดิม หรือใครที่ยังไม่เข้าใจกติกาเดี๋ยวผมจะไปพูดในคลิป โอเคนะครับ แล้วผมขอให้อ่า คนสร้างหรือคนพัฒนาสคริปต์นี้เข้ามาเห็นคลิปผมด้วยนะครับ ผมชอบมากๆเลยตรง Fast Attack และ Blink Foot แล้วก็ ชอบตรงที่เดินบนน้ำชอบมากๆเลย ผมก็ จะแจก Discord ของเขาไว้ด้วยใน ข้างล่าง สำหรับวันนี้ แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาดูกัน